สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ 123 มาออกกำลังกายกันเถอะกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกับซีรีส์โรคหลอดเลือดสมองนะคะ ในตอนที่ 6 ค่ะ วันนี้เราจะมาสอน ฝึกการทรงตัวในท่ายืนนะคะ แล้วก็ฝึกการเดินนะคะ โดยใช้ tripod cane นะคะ หรือว่าไม้เท้าสามขาเนาะ อันนี้เราได้รับเกียรติจากนักกายภาพนนทสวงนะคะ มาเป็นคนไข้ให้เรานะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นจะพาลุกจากท่านั่งไปยืนก่อนนะคะ เหมือนคลิปที่แล้วเลย ให้คนไข้นะคะ นั่งขอบเตียงเข้าไว้นะคะ แล้วก็ให้เอาไม้อยู่ห่างเฉียงๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็งอข้อเท้าเข้านะคะ อยู่หลังข้อเข่าเล็กน้อย เพียงเล็กน้อยนะคะ โอเค จากนั้นเราเหยียบเท้าเขาไว้เนาะ กันเท้าไม่ให้ลื่น แล้วก็ที่เข่านะคะ เอาเข่าดันไว้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วจากที่ไม้นะคะ ลงน้ำหนักที่ไม้ โน้มตัวมาข้างหน้า ยืดตัวขึ้นนะคะ ปึ๊บ โอเค เก่งมาก อย่างนี้นะคะ คนไข้โรคหลอดเลือดสมองเนาะ เขาอ่อนแรงซีกหนึ่ง เขาจะไม่กล้าลงน้ำหนักข้างที่อ่อนแรงเลย เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าขาเขาอ่อนแรง ขาเขาจะทรุด เข่าจะทรุดเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะยืนพยายามเอียงๆอย่างนี้แหละ แล้วก็ลงน้ำหนักข้างนู้นเยอะๆ ลงน้ำหนักไม้เท้าเยอะๆ เพราะฉะนั้นเราจะมาฝึกการถ่ายเทน้ำหนักกัน แล้วก็ฝึกการทรงตัวกันนะคะ โอเค เดี๋ยวถ่ายน้ำหนักมาด้านนี้นะคะ เหยียดเข่าไว้นะ เข่าเราดันเขาไว้นะคะ ดันเข่าเขาไว้เนาะ 10 ทีนะคะ อย่างนี้เนาะ พยายามยืนตัวตรงๆนะ อย่าก้มนะคะ คนไข้ ดีค่ะ ดีเลย เก่งมาก อย่างนี้นะคะ อันนี้คือฝึกถ่ายน้ำหนักเบาๆ หรือว่าถ้าเรายืนด้วยก็ได้นะคะ นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เหยียบไว้นะคะ แล้วก็เข่าก็ดันไว้ โอเค ถ่ายน้ำหนักมานะคะ คนไข้ ดีค่ะ ถ่ายน้ำหนักมา ดี เยี่ยมเลย ไหวไหมคะ โอเค กลัวล้มไหม ไม่เนาะ โอเค นี่ อันนี้คือเบื้องต้นนะคะ ฝึกถ่ายน้ำหนักก่อน แล้วทีนี้สมมุติว่าเราจะก้าวจะเดินนะคะ คนไข้มีแรงเข่าแล้วแหละ เราจะต้องฝึกอันแรกเลยก็คือฝึกย่ำเท้านะคะ โอเค เดี๋ยวลองดูนะ เราอาจจะต้องนั่งคุมเข่าเขาเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่ากลัวเข่าเขาจะทรุดเนาะ แล้วก็ถ้าคนไข้ยังมีแรงไม่เยอะอาจจะต้องมีอีกคนนึงอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวฝึกย่ำเท้านะคะ ปึ๊บ โอ เค ลง ข้างนู้น รับได้ไหมโอเค พอย่ำข้างนู้นนะคะเข่าข้างนี้เขาจะต้องรับน้ำหนักเต็มๆ เข่าอาจจะทรุดได้เราจะต้องเอามือดันไว้เนาะอย่างนี้นะคะ ยกขานู้นสิคะ ฝึกข้างนู้นก่อนนะคะ10 ที 2 3 4หน้ามองตรงได้ไหม5ดีค่ะ6 7 8 9 10โอเค ฝึกอย่างนี้ก่อนนะคะให้เขามั่นใจก่อนว่าเข่าข้างนี้รับน้ำหนักได้นะคะเราถึงจะให้ฝึกเดินเนาะการฝึกเดินก็จะฝึกก้าวสั้นๆก่อนนะคะวิธีการเดินสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองคือเอาไม้ไปก่อนนะคะแล้วก็ขาข้างที่อ่อนแรงนะคะแล้วก็ขานั้นตามเนาะโอเคเดี๋ยวดูนะคะเอาไม้ไปไม่ไกลมากนะคะ โอเคขาข้างนี้เขาจะไม่ค่อยมีแรงเราจะต้องช่วยยกไปหรือว่าเอาเท้า อาจจะเอาเท้าแบบว่าเขี่ยไปอย่างนี้นะคะ โอเค ปึ๊บโทษนะคะปึ๊บ แล้วก็กันไว้ด้วยนะกันเข่าเขาไว้ด้วย ใช่ค่ะ ปึ๊บ ลงหนักฝั่งนู้นโอเค อย่างนี้นะคะ เมื่อกี้เราดู การเดินเบื้องต้นแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาเดินให้ดูแบบยาวๆเนาะโอเค อะไรไปก่อนนะคะไปไม้ใช่ไหมโอเคค่ะนี่อึ๊บลงหนักข้างโน้น ดันเข่าไว้ดีค่ะไม้ อึ๊บ ดันไว้นะคะโอเค ไม้ขาข้างอ่อนแรง ดันเข่าไว้เก่งๆอึ๊บ ยกขาอึ๊บ ดันเข่า โอเค อึ๊บ ดันเข่าไว้ ดีค่ะ นี่นะคะดันดันกดไม้ ฝากทริคเล็กๆไว้นะคะสำหรับการฝึกเนาะเวลาเดินนะคะเวลายกไม้ไปนะคะให้เอาเฉียงๆออกจากเท้านิดนึงนะคะเพื่อว่าไม่ให้เท้าเรานะคะไปขัดกับไม้แล้วล้มเนาะอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราก้าวขานะคะ ข้างที่อ่อนแรงไปเนี่ยเราเขี่ยไปเนี่ย ให้ไปเฉียงๆหน่อยด้านข้างหน่อยนะคะเหมือนก้าวปกติเลยจะไม่ให้ไปด้านหน้าอย่างนี้ไม่ให้ไปชิดกันเพราะว่าขาข้างนู้นที่จะก้าวมาเดี๋ยวมันจะไขว้ขากันแล้วก็ล้มนะคะโอเคประมาณนี้ถ้าลูกเพจท่านไหนนะคะมีคำถามสงสัยสามารถฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะหรือว่าส่งเข้ามาใน inbox ของทางเพจเราก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ